ค่ะ
ทั้งกลางคืนรวมถึงคืนนี้แล้วนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับ
ค่ะ ความสวยงามของเรือไฟนั้นนะคะจะต้องอาศัยธรรมชาติด้วย
อันนี้ไม่เห็นจุดพลุเลย
กระแสลมนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญการไหลเรือไปตามน้ำก็สำคัญเช่นเดียวกันในขณะที่เราชมความงามของเรือไฟอยู่ในขณะนี้เราก็ได้ชมกระทงสายนะคะซึ่งเราปล่อยมาเรื่อยๆจำนวนถึง สองหมื่นห้าพัน ดวงเลยทีเดียวค่ะ
ครับการแสดงชุดแสกเต้นสากบนเวทีก็โชว์ความงามความสามารถของนักแสดงให้ท่านผู้เกียรติได้รับชมกันในชุดมนต์เสน่ห์ออนซอนนครศรีโคตรบูรณ์อยู่ในขณะนี้เช่นเดียวกันครับ
เรือไฟที่จุดพลุอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นเรือไฟจากอำเภอศรีสงครามท่านอำเภอศรีสงครามนะคะท่านชัยพร
ถ้ามีกล้องวิดีโอก็จะคักเนาะ
กาญจนวตะค่ะ
ต่อไปน่าจะเป็นการแสดงของเผ่าไทโซ่นะครับ นักแสดงจากโรงเรียนเชียงยืนวิทยาถ้าผิดก็แจ้งด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะรายการที่แจ้งมากับนักแสดงนั้นอาจจะไม่ตรงกัน แต่โซ่สร้างบ้านนะใช่แน่ โซ่นั้นพำนักอยู่ อำเภอโพนสวรรค์เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะสำหรับการแสดงมนต์เสน่ห์ของชาวนครพนมในปีนี้นะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานของเราชาวนครพนมที่บ่งบอกถึงอารยธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี และความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนจบกระทั่งถึงอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับความสวยงามของเรือไฟนะครับทั้งประเภทสวยงามและความคิดนั้น ผู้ออกแบบเรือไฟนะครับได้ ออกแบบอย่างสวยงามและก็ใช้ความคิดนะครับอย่างหลากหลายทำให้คณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับผมเชื่อว่าปีนี้นะครับก็คงจะสร้างความหนักใจไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมาเนื่องจากเรือไฟทั้งสองประเภทนั้น สวยงามและก็มีความคิดที่หลากหลายจริงครับอาจารย์น้อยครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็น เรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดและประเภทสวยงามนั้นนะคะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะค่ะเรือลำถัดมาค่ะอาจารย์สมชายคะเป็นลำที่เก้าแล้วนะคะ ในเรือลำที่เก้านั้นเป็นเรือจากอำเภอเรณูนครนำโดยท่านนายอำเภอเรณูนคร